ไปดูมาสดๆร้อนๆเลยครับผมกับภาพยนตร์จากเกมดังชื่อ Sonic the Hedgehog 3 นะครับ บอกตรงๆเลยว่าควรไปดูอย่างยิ่งนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ GameTalk ตามใจฉันตามหัวข้อคลิปเลยนะครับ ผมจะมาพูดถึงภาพยนตร์เรื่อง Sonic the Hedgehog 3 กันนะครับ แต่จะมาพูดถึงความรู้สึกหลังดูไม่สปอยนะครับ รวมทั้งทั้งหมดนี้เป็นความเห็นส่วนตัวผมล้วนๆนะครับ ไปฟังกันเลยจ้า เริ่มต้นผมขอพูดกับคุณผู้ชมอย่างนี้เลยครับว่าโคตรละสนุกกว่า 2 ภาคที่แล้วอีกนะครับผม คือเอาจริงๆเนี่ยประมาณ 80-90% ของภาคนี้เลยเรียกได้ว่าจัดเต็มในเรื่องของฉากต่อสู้และบู๊ล้วนๆเลยนะครับผม นอกจากนี้ Easter Egg ก็ยังจัดเต็มเหมือนกันครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวผมคิดว่าจัดเต็มกว่า 2 ภาคที่แล้วนิดนึงนะครับ โดยเฉพาะการที่เอา Easter Egg ของโทนเกมของ Sonic มาใช้มากกว่า 2 ภาคที่แล้วอีกนะครับ และนอกจากนี้ยังเหมือนเดิมครับเกี่ยวกับ Easter Egg ของภาพยนตร์นะครับ คุณผู้ชมก็ลองไปดูเอาเองว่ามันเล่น Easter Egg อะไรบ้าง รวมทั้งมีการกล่าวถึงภาพยนตร์เรื่องอื่นของค่ายอื่นเหมือนกับ 2 ภาคที่แล้วเลยนะครับผม เสร็จแล้วทีนี้มันจะมีอยู่ฉากหนึ่งนะครับ บอกเลยว่าโอ้โห เป็นการแซวหรือจิกกัดแรงพอสมควรเลยในส่วนตัวผมนะ มีการกล่าวถึงตัวละครตัวหนึ่งจากค่าย Nintendo ด้วยนะครับ ไปดูเองละกันว่าเขาหมายถึงใครนะครับผม และส่วนตัวผมขอแนะนำคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าก่อนที่คุณผู้ชมจะไปดูหนังเรื่องนี้ อย่าไปคาดหวังอะไรมาก คืออย่าไปคาดหวังแบบว่าเฮ้ยตัวร้ายต้องเป็นคนเดิมแน่เลย เอาเป็นว่าคุณผู้ชมปล่อยวางก่อน แล้วเปิดใจเข้าไปดูให้จบครับ แล้วจะเก็ตเองว่า ประเด็นหลักของภาค 3 เนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ และนอกจากนี้นะครับ เวลาคุณผู้ชมดูหนังเรื่องนี้เนี่ยขอใช้คำนี้เลยว่าอย่าละสายตาเด็ดขาด คือหมายถึงว่า คุณผู้ชมต้องดูหนังตั้งแต่แรกจนจบเลย แล้วมันก็จะเก็ตประเด็นเองอย่างที่บอกไปนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าสมมุติว่าระหว่างที่ดูหนังอ้าวเกิดจำเป็นต้องไปห้องน้ำอย่างเงี้ย และอีกอย่างเราก็ไม่รู้ว่าเราต้องเข้าห้องน้ำเนี่ยใช้เวลานานเท่าไหร่ เสร็จแล้วทีเนี้ยพอคุณผู้ชมเสร็จจากห้องน้ำแล้วกลับมาดูที่โรงปุ๊บ มันก็จะเกิดคำถามอีหยังวะหรืองุนงงว่าเฮ้ยทำไมกลายเป็นอย่างนี้ไปแล้วเนี่ยครับผม ดังนั้นผมจึงบอกคุณผู้ชมตรงๆว่าแม้ว่าก่อนไปดูหนังเรื่องนี้แม้ว่าคุณผู้ชมจะคาดหวังหรือไม่ยังไงก่อนไปดูนะครับแม้ว่าให้ทำธุระให้เสร็จก่อนแล้วเข้าไปดูตั้งแต่แรกจนจบไปเลยดีที่สุดนะครับ ถ้าถามว่าคีอานูรีฟภาคชาโดว์ดีไหมขอบอกเลยว่าภาคดีครับผม คุณผู้ชมก็ไปฟังเองละกันว่าคีอานูรีฟพี่แกเนี่ยภาคชาโดว์ได้มันหรือดีมากน้อยขนาดไหนนะครับผมแล้วแต่มุมมองนะครับอ๋อลืมบอกคุณผู้ชมไปนิดนึงนะครับว่าในภาคนี้มีการกล่าวถึงบางฉากในภาค 1 และภาค 2 ด้วยนะครับ ส่วนตัวผมแนะว่าควรไปดูภาค 1 และภาค 2 มาก่อนแล้วค่อยมาดูภาคนี้นะครับ มันจะเก็ตมุกบางอย่างนะครับ และสุดท้ายนี้เผื่อมีคนถามว่ามีฉากหลัง end credit ไหม คำตอบคือมีครับ แต่เอาจริงๆผมไม่แน่ใจว่ามันมี 2 ฉากหรือเปล่า แต่ว่าผมดูแค่ฉากเดียวนะครับ ซึ่งฉากหลัง end credit ที่ผมได้ดูไปนะครับ ที่เป็นฉากเดียวนั่นแหละฮะ เรียกได้ว่าเป็นการปูทางไปยังภาค 4 ครับ คุณผู้ชมฟังไม่ผิดหรอกครับ เดี๋ยวจะมีภาค 4 แน่นอน แต่ฉายปี 2027 นะครับ คือย้อนไปประมาณ 2-3 วันก่อนนี้นะครับ มีข่าวว่าเขาจะทำภาค 4 ต่อแล้วนะครับ แต่ว่าฉายปี 2027 นะครับผม เอาง่ายๆ คือฉากจบหลัง end credit ภาค 3 เนี่ยมาอารมณ์คล้ายๆกับภาค 1-2 เลยตรงที่ว่าเป็นฉากที่ปูทางไปยังภาคต่อไปนั่นเองครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการ Game Talk ตามใจฉันกับความรู้สึกหลังดูหนัง Sonic the Hedgehog 3 ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับอ้อลืมบอกไปนิดนึงว่า no spoil และไม่ spoil นะครับ แต่เอาเข้าจริงๆก็ spoil ไปเล็กน้อยแล้ว แต่ว่าไม่ได้ลงรายละเอียด detail ลึกมากขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่าถ้าลง detail ลึกขนาดนั้นนะติด spoil 100%แน่นอนนะครับ เอาเป็นว่า ถ้าคุณผู้ชมเป็นแฟน Sonic นะครับ คุณผู้ชมก็เข้าไปดูได้เลย แล้วก็ถ้ามีความเห็นต่างหรือมีความคิดเห็นอย่างไรหลังจากที่คุณผู้ชมได้ไปดูนะครับ สามารถพิมพ์มาที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม โอเค ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใด ๆ ไป ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้ สวัสดีครับ